กลับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับ อยู่กับผมตี๋เล็ก สายมัน ภารกิจของทีมงานรถวิน ช่างอุ้ย จากรัตนบุรีสุรินทร์ รวมพลังกับ ทีมงานทรัพย์สมบูรณ์ ในการกู้เจ้า ฮิตาชิ บูมยาว 120 คันนี้ครับ ที่สามพราน นครปฐม ภารกิจวันที่ 9 ครับ และขั้นตอนนี้ครับก็จะทำการ ช่วยเจ้าบูมยาวนะครับสวิงตัวไปหารถวินครับ โดยการใช้โกเบ SK 60 ซึ่งก็มีจานเบสครับเป็นผู้ควบคุม หัวหน้าชุด รถแมคโคร ของทีมงาน ทรัพย์สมบูรณ์ เตรียมตัวครับ ตอนนี้ยังสตาร์ทไม่ติดครับ ไฟอ่อนหรือเปล่า ไฟอ่อนเหรอช่างหมิง มีช่างหมิงครับควบคุม เรื่องระบบไฟอยู่ โดนตำมือไปหลายดอกแล้วครับ ไม่รู้จะได้ลูกกับเขาหรือเปล่า รอแบตเตอรี่นะครับทีมงานไปเอาแบตเตอรี่อยู่ไฟไม่พอครับ อดใจรออีก สักครู่ ระหว่างรอครับมาดูกันใกล้ๆก่อน นี่ครับผู้ควบคุมไฟครับ
เป็นหมันหมดแล้ว
โดนเต็มๆเลยช่างหมิง นี่ครับ มาปีนขึ้นรถวินแล้วตอนนี้ดูตำแหน่งครับ ดูตำแหน่งที่ ฝั่งของรถวินนะครับเส้นสลิง นี่เลยอยู่ท่านี้ครับ ท่าสวยไหมครับท่านี้ ฝั่งนี้เตรียมตัวดึง ปุกกีช่วยนะครับ จะให้สวิงตัวมาฝั่งนี้ งานนี้โหด โน่นครับตำแหน่งด้านหน้า ระหว่างรถวินกับ พี่โม่นะครับ แบตเตอรี่มาแล้วครับ นี่ครับโอ้โห ใบแท็กข้างหนึ่งนั้นลอยครับ ชี้ฟ้าแล้ว แต่อีกฝั่งนี้ยังไม่ขึ้นไม้ครับนี่แหละคือปัญหาที่ ยังดึงไม่ขึ้นนะครับดึงไม่ขยับเนื่องจากว่า เจ้าบูมเจ้าอาร์มยาวเนี่ยครับ เก่งกลางเหลือเกินเวลาติดลม ถ่ายไปนู่นหมดเลยน้ำหนักเป็นตัวถ่วงตัวเองเอาไว้ครับ ตำแหน่งของคนขับนะครับ ก็ไปนั่งอยู่นู่นเลยครับฝาผนังฝั่งนู้นเลย นี่เสียโนต ก็จะเอียงเอียงหน่อย สงสัยจบงานนี้ต้อง ไปร้านนวดครับคอเคล็ด <laughs>
มีแต่14อันเดียว
นี่ครับแบตเตอรี่ลงไปแล้วนะครับ
จอว่ะ
กำลังเปลี่ยนถ่ายแบตเตอรี่ เอาละติดแล้วครับ เครื่องยนต์ดังขึ้นมาแล้วเตรียมตัวแล้วครับ กับความระทึก ตื่นเต้นเร้าใจ วินาทีต่อจากนี้ไปห้ามกระพริบตาครับ ดึงแล้วครับโอ้โหลอยลอย โอ้ โอ้โอ้โอ้ พอพอ โอ้โหจะคว่ำแล้วครับ โอ้โห เกือบไปครับ
ไม่ได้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 
ไปเลย ตัวนี้มันคำไว้
หมุนอะไร
ถ้าหมุนก็ค้ำนู่นน่ะ
ฮะ
ถ้าหมุนแล้วบูมไปแตะนู่นน่ะ
ตอนนี้มันยกอะไรไม่ได้แล้ว
เนี่ยถอดออกถึง
ตัวความตุ่มเลย ตัวยืนลงตัวไม่คำไว้เนี่ย
พี่ไม่โคเล็ก พี่ อยู่ไหนบ้าง เต้ารถเราฝั่งนี้ได้ไหม
ไปยังไงอ่ะ มันหาจะไปยังไง
รถผมปล่อยสลิงไม่ได้ด้วยนี่
เดี๋ยวต้องอ้อมไปนู่นหรือเปล่า อ้อมนู่นได้ปะ
ถ้าพี่เดินมากดนี้ได้ไหม กดแทงลงก่อนได้ไหมเนี่ย
ไม่ถึงเลย
รถมันจะหงายท้องนี่
ตัวนี้เอาออกไปเลยนี่
สลิงก็ออกไม่ได้
เอาออกนี่ความดิ
มีแม่โคอีกไหมล่ะ มีไหม
ท่านเรื่องหมดแล้ว
ปัญหาคือรถเราปล่อยไม่ได้
ได้รถนี้ปล่อยได้
ไม่รถผมเนี่ย
เดี๋ยวก็เดินอ้อมไปนู่นแหละ
มีแม่โคคันไหม
เดินออกมาถึงนะ จอดดี
ไม่ได้เข้านะไม่ เอาสลิงยาวดึงบูมให้มันกระดกมานี่เลย
บุกมาเลย
ยืนข้างกำแพงได้ไหม
เดี๋ยวลองหาเขาเล็กอ้อมไปก่อน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดสินใจ จะยากยุ่งยาก
นักกูเก่า
นักเก่า
ตอนนี้แมคโครเล็ก ที่ เอามาพยุงหน้ารถผมไว้ ดึงรถผมไว้ก่อน ได้ไหม ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ไหวได้ไง ใช่ เอางี้ไหม
อยู่ไหน ที่มันดึงลูกไป
พี่ลองสตาร์ทเครื่องแล้วปลดเบลออกไหม
มันใส่กำลังเป็นกี่เด็ก
ปลดเบลออกลงมาจากรถเลยอันตรายไหม
โอ้โหหวาดเสียวครับ <laughs> ระทึกมาก
บอ ทำมือผมบอก เอา รถเบลออกครับเอามาเกาะหลังไว้ให้เฉย
นี่เราดูอยู่ตรงนี้นี่ ยังตกใจเลยครับ
พยุงรถผมไว้
ผมถามพี่โน้ตหน่อย พี่โน้ตตกใจไหม
เดี๋ยวเกี่ยวนิด
โอ้โหนิดเดียวเองบ่
ว่างคิดเด้ บอกมันต้องว่างกลางว่าง
เตรียมผ้าแล้วเนี่ย
ฮะ
เตรียมผ้าตัวออกแล้ว
มันโดดออกได้อยู่บ่มันไปแล้วอ่ะ
ผมเตรียมผ้าแล้วเตรียมแล้ว
มันลง
ไม่เป็นไรหรอกเราเปิดประตูอยู่
ลงไม่แรงเหมือนรถยนต์หรอก ปล่อยรถมาเลย
เอายกไว้ทิ้งลง
แหมจังหวะเมื่อสักครู่ครับ หัวใจอยู่ตะตุ่มเลยครับ เกือบไป
เอาอย่างนี้นะ ช่วยกันแบกเครื่องไว้
เอาตัวนั้น
โอ้โหน่ะน่ะไปเชื่ออะไรเกาเหรอ
ผมไม่อยากตั้งงานเพราะมัน นั่นหรอก
ว่า ลงไปที่มารอแค่
เอ๊ะไม่เจ็บ
เกมยาวหนังชีวิตเลยครับ งานนี้ครับ
ต้องห่วง
ปล่อยสายแล้วฝั่งนั้น
เดินไปกดได้ป่ะ
เออก็ได้นะเขาว่าจะให้เดินมาแหละเดินมาได้ไหม
กดได้ไหมกดแท็กมันลงก่อน
ลองเดินมาทางเนี้ยลองกดดูก่อน
สองดูอยู่แต่ว่า
มันอยู่ในโต้มันเป็นอย่างนั้น
พ่อ
พ่อมัน
พ่อ
โต้มาลง
มาเลย
ได้อยู่เดี๋ยวไปโคเหลืองกันดิ
พ่อมายุ่งมากครับ
เดี๋ยวว่าไฟอย่าไปจับเลยบ่ได้มึงหนีมาบ้านเลย จะลงเลย
พออีกหนึ่งองศาก็ได้นะ รถที่มันอยู่นี่
อ๋อ อ๋อ
อ้าวปรับแผนใหม่ครับ ปรับแผนใหม่ ทีมงานจะ เอาคันเล็กนะครับไปล้างด้านหน้ารถวิน แทนพี่โม่นะครับ เดี๋ยวจะเอาพี่โม่ออก แล้วต่อสลิงเส้นยาวครับ เกี่ยวเข้ากับ ปลายบูมครับ แล้วดึงให้รถมันกลับมาคืนก่อน ไม่ให้มันตั้งฉากอย่างนี้ก่อนโอ้ตอนนี้มันตั้งฉากแล้วนะครับเนี่ย เกือบจะ90องศาแล้ว วัดดีๆก็ประมาณ80องศาแล้วครับ หวาดเสียวเหลือเกิน ช่างโอ้ยกดไลค์ให้สักรูปหน่อยดิ ยืนกดไลค์หน่อยดิ1 2อยู่ไกลหน่อยแต่เห็นอยู่ <laughs> งานนี้โหดจริงๆ
สนิมจริงๆ มันบ่คือมันขึ้นเนาะ
บินมาเกือบ700 โลนี่เพื่องาน
ตีนี่มันเว้น
บ่
นี้โดยเฉพาะ
เอาไปกอหุ่นแหม่มันบ่คือมันขึ้นเลย
โอ้โห งานนี้มาโกอินเตอร์ในเมืองกรุง
คำว่าฮุบเขามาได้มันสิแมนอยู่
จะยุ่งกันใหญ่หรือเปล่า
ฮะ
มันฮุบเขามามัน
บัว
คันรถมันทำงานปกติมันบ่ได้อยู่ดอก
รอติดตามตอนต่อไปนะครับ
ปกติ
มันดึงป้ายมันบ่
ว่าสุดท้ายแล้วจะจบอย่างไร
มันดึงลง
มันไปสี่เนาะ
เออเดี๋ยวแต่มันดึงเรื่องแงนเนาะก็สิยุ่งขึ้นมา
ยกข้อขึ้นหน่อยหน่อยยกข้อตัวดึงอ่ะ
เออ
แต่มันไม่ยากเนี่ย
ช่างวีขึ้นมาแล้ว
มีอะไร
ฮะ
ทางลงมาทางแก๊สไง
ห่วยมันก็บ่ยากแล้วก็ที่ทางให้นี่
ครับ
มักคักเลยก็ว่าตัด
ตัดออกก่อน
ผู้เด้ผู้เจ้าพ่อ
เอา ช่างอุ้ย
ครับ
เอาข้อสรุปให้ฟังหน่อยดิจะเอายังไงแผนต่อไป เปลี่ยนคันใช่ไหมเปลี่ยนคันล้างหน้าใช่ไหม
จะเอาคันนั้นมาประคองก่อนเพราะว่ารถเราถอดสลิงไม่ได้
เอาคันเล็กประคองรถวินใช่ไหม
ครับ
แล้วเอาพี่โม่ดึง
เอาไอ้โม่มาดึงบูมมันก่อน
ต่อสลิงอยู่นู่นเลยบอก
ครับ
ดึงบูมให้มัน
วันนี้เอา
ไม่ตั้งฉากเนาะ
ถอยเลย
ฮะ
เอาถอยเอาปากมัน
ไปยัง
เอาแขนมันขึ้นมาเนี่ย ถอย
เอาไปเลย เอาขึ้นมา คันไหน
พูดถึงว่าอันไหนเอา
คันใหญ่สิปลดอ่อนยื่นที่พุ่นแล้วมือมันเนี่ยดึงมามัดนี่นี่แถวๆเลย กระบอกคูไว้อย่างนี้หน่อยนึงนี่
ปฏิบัติการต่อไปก็ตามนั้นนะครับ
ผมไปยืน
เดี๋ยวค่อย รอชมกันต่อ
แจ็คกี้ออกใส่มือวันนะไม่ได้สังเกตเลย
ตอนนี้ เสียโนต ไปนู่นแล้วครับไปหาพี่โม่แล้ว เดี๋ยวจะสลับตำแหน่ง
มันขับดาวเลย
ยังคงต้องลุ้นกันต่อ นะครับ
เรื่องดาบ
ยังคงต้องลุ้นกันต่ออีก
ก็ต้อง ขวบคนเลย
เดี๋ยวค่อยกลับมาลุ้นกัน ดุเดือดในช่วงต่อไปสวัสดีครับ
ดาบมันก็หนัก